จะลาออกจากงานเนี่ยต้องวางแผนอย่างไร และมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างที่เราต้องได้ คืองี้ครับคำถามของน้องท่านนี้นะครับก็บอกว่าอย่างนี้ว่ากำลังวางแผนจะลาออกจากงานสิ้นปีนี้ ตอนนี้ทำงานที่บริษัทอยู่ประมาณเกือบหกปีแล้วนะครับเหตุผลที่อยากลาออกก็เพราะว่าจะออกมาดูแลทางบ้าน บวกกับทำธุรกิจส่วนตัว นะฮะแล้วที่ให้ข้อมูลมาเนี่ยเงินเดือน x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  ก็ห้าหลักนะครับแล้วก็ มีการหัก เข้า กองทุนนะครับ Provident Fund นะ นะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วย นะครับแบบเต็มข้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยอยากสอบถามว่ากรณีที่เราอยากลาออกเอง มันจะเป็นยังไงบ้างและเราต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะครับ อ่ะตอบคำถามสำหรับน้องท่านนี้นะฮะ ก็จากข้อมูลที่ให้มาเนี่ย ก็ชัดเจนว่า ทุกๆการลาออกเนี่ยมันต้องมีการเตรียมตัวนะ ถ้าเรารู้ ยิ่งรู้ตั้งแต่เนิ่นๆการลาออกมันก็จะวางแผนได้ง่ายคราวนี้สำหรับคนที่ มีแผนที่จะลาออกเนี่ย เหมือนกับน้องท่านนี้ผมขอแนะนำแบบนี้นะครับก็คือข้อที่หนึ่งนะฮะ ไปเช็คเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเราก่อนว่า เงื่อนไขในการ ได้รับ ในส่วนสมทบของบริษัทเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมันก็จะมีบอกเป็นเงื่อนไขนะครับว่า ไอ้ตัวหักอะเราหักกี่เปอร์เซ็นต์บริษัทจะสมทบให้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงื่อนไข ที่ว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของในส่วนที่บริษัทสมทบให้นั้นน่ะเราจะต้องอยู่กับบริษัทกี่ปีผมยกตัวอย่างนะครับอย่างที่ผมเคยอยู่เนาะก็ถ้าทำงานเกินห้าปีเนี่ยส่วนที่ บริษัทสมทบให้เราอ่ะเราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย นะครับก็อย่างเงี้ยเป็นต้นสมมุติว่าน้องคนนี้ไปเช็คมานะครับก็ต้องไปเช็คก่อนนะแล้วเข้าข่ายนี้จริงๆก็หมายความว่า เงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมันจะมีสามส่วนส่วนแรกก็คือส่วนของเราที่เราหักไว้ นะครับสมมุติเราหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนของบริษัทถ้าเขาให้แมทชิ่งเท่ากันเลยก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้แจ่ม แล้วก็เงื่อนไขก็คือเราจะได้ก้อนที่บริษัทหักให้ทั้งหมดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งก้อนก็ต่อเมื่อทำงานเกินห้าปีอ่าอย่างเงี้ย ก็ รู้เลยว่าต้องนับเดือนนะสมมติเดือนที่จะออกสิ้นปีนี้ ครบห้าปีหรือเปล่าแต่กรณีของน้องนี่ก็คือเกินหกปีแล้วก็สบายแล้วแต่ก็ต้องไปดูว่าบริษัทมีนโยบายแบบที่ผมพูดไปหรือเปล่านะ เช่นเดียวกันกับพวกเรา วันที่แจ้งลาออกต้องกลับไปนับดูด้วยว่าผลประโยชน์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอ่ะ มันเป็นยังไง นะครับก็จะได้ส่วนสมทบของบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยถ้าเกิดว่าเราวางแผนดีแต่ถ้าเกิดว่าวางแผนแล้วมันต้องออกก่อนกำหนดอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะต้องมาดูว่า ตรงนั้นอ่ะเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์มากที่สุดอาจจะแปดสิบก็ได้เจ็ดสิบก็ได้หกสิบก็ได้ก็ว่ากันไปตามลำดับขั้น ส่วนเงินก้อนที่สามก็คือเงินที่เป็นส่วนของเขาเรียกว่า <coughs> ผลตอบแทน จากการลงทุนเนาะเพราะว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเอาไปลงในกองเอ่อกองทุนต่างๆเนาะก็อาจให้ดอกให้ผลมาอาจจะเป็นลองลงในกองทุนรวมอะไรประเภทอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละบริษัท ก่อนจะออกเนี่ย ต้องเข้าใจเงื่อนไขนี้ก่อนว่าไอ้เจ้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยถ้าเรายื่นลาออกเนี่ย มันก็ตามอัตโนมัติถ้าเราไม่ได้บอกอะไรเขาไว้เนี่ย เอ่อ เอช อาร์ ก็จะปิด แจ้ง แจ้งผู้จัดการกองทุนเนี่ยปิดกองทุนนี้ ก็จะโอนเงินให้เราเงินที่เราจะได้ก็จะมีเงินสมทบ จากบริษัทตามเปอร์เซ็นต์ตามเงื่อนไขที่เราอยู่กับบริษัทเงินในส่วนที่เราหักเอาไว้ แล้วก็กำไรที่เกิดจากการลงทุนนะครับซึ่งทั้งสามส่วนนี้ เราจะโดนภาษี เราจะโดนภาษีนะครับถ้าเราออกก่อน โดยเฉพาะการออกจากกองทุนหรือการลาออกโดยที่อายุยังไม่ถึง อายุเกษียณห้าสิบห้าหรือหกสิบเนี่ยโดนแน่ๆแต่ภาษีที่จะโดนเนี่ยจะโดนในส่วนของสิ่งที่บริษัทสมทบให้ แล้วก็สิ่งที่เป็นกำไรจากการลงทุนนั่นเอง นะครับโอ้ยหนักเลยอะภาษีปีนี้ภาษีประจำปีที่เราต้องยื่นอะอ้วกเลย งั้นคำแนะนำนะครับสำหรับการเตรียมตัววางแผนลาออกในเรื่องของการเงินเนี่ย โดยเฉพาะในหมวดของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือไปจัดการเรื่องนี้ซะ ก็คือ หนึ่งทางเลือกแรกก็คือเอ่อ แจ้ง รักษาสภาพก็คือเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมนะก็คือรักษาทั้งหมด ถึงแม้ว่าเราจะลาออกอะแต่ว่าเอาให้เงินก้อนนี้ ทั้งส่วนของเราและส่วนของบริษัทเนี่ยและกำไรเนี่ยให้ยังคงอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเดิมก่อน เดี๋ยวพอเราไปทำงานที่ใหม่เนี่ยสมมุตินะครับ ถ้าเราย้ายงานไปที่ใหม่ไม่ได้ไปทำธุรกิจตัวเองนะ ถ้าย้ายไปทำงานที่ใหม่ ให้ได้ที่ใหม่ก่อนแล้วก็สมัครเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ใหม่เรียบร้อยแล้วเขาก็เราค่อยทำเรื่องย้ายของเราทั้งหมด จากบริษัทเก่าไปเข้าที่ใหม่ก็ได้หรือง่ายกว่านั้นอันที่สอง เอาทั้งหมดเนี่ย ไปเข้า อาร์ เอ็ม เอฟ เลย Retirement Mutual Fund เราจะได้ไม่ต้องเสียภาษีแล้วก็เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ไปเจอกันอีกทีตอนอายุห้าสิบห้าตรงนั้นนะเอาออกได้หมดเลยไม่ต้องเสียภาษีนะครับเนื่องจากน้องถามในเรื่องสิทธิประโยชน์เนาะคำถามนี้ขอตอบแบบนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ไปดูเรื่องสวัสดิการคงค้างอะไรตกเบิกก็ไปเคลียร์กันแล้วกันนะครับ ในกรณีนี้ขอตอบคำถามในแค่มิตินี้นะครับเพราะว่าเรื่องของการเตรียมตัวในการลาออกมันมีหลายแง่มุมแต่น้องถามมาเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ ที่เกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็ผลประโยชน์เรื่องตัวเงินอื่นๆ ส่วนมากก็ต้องเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรตกเบิกฮะรีบๆจัดการให้หมดนะครับ โดยธรรมชาติแล้วบริษัทก็คงไม่อยากจะเหนียวไว้ฮะก็ถ้าเรายื่นลาออกเรียบร้อย วันที่มีผลบังคับเรียบร้อยเขาก็คงจะเคลียร์เงินให้เรา ในทันทีนะไม่ช้าไม่นานนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น สำหรับ คำถาม แรกนะครับ ประจำสัปดาห์นี้